สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะ มาพบกับสาวสกลคนใจดีแล้วค่ะ มาค่ะ มื้อนี้จวดจะจวด แบบว่าหิมะตกเด้อจ้ะ หิมะตกแล้วเนาะนี่ ข่อยก็อยู่นี่จ้ะ นี่ข่อยมานั่งกินอยู่นี่เด้อจ้ะ ปลาแซลมอนจ้ะพี่น้อง ปลาแซลมอนแล้วก็มีแจ่วนะคะ นี่แจ่วซีฟู้ดจ้ะ แล้วก็ปลาแซลมอนแล้วก็มีผักจ้ะ นี่ ดู น้ำแข็งได้นี่ เอาน้ำแข็งเสิร์ฟได้ หิมะได้ทางหลังนี่จ้ะ มาค่ะ อึ๊บ มามามา จัดการกันเลยจ้ะ ชิมดูสิ ปลาแซลมอนจ้ะพี่น้อง ใช่ครับ มาจ้ะ ปลาแซลมอนมีผัก แช่หิมะนำเลย มีผักนำจ้ะ หิมะได้ทางหลังจ้ะ มา แก้ข้าวเย็นๆ จ้า อ้าย ช่างได้รสชาติอะไรอย่างนี้ แก้วคอยสิความจ้ะ มาจ้ะ แบบว่าเย็นๆ ด้วยจ้ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ดู หิมะเด้อ วางเนี่ย เพื่อผักค่อยเย็นจ้ะ นี่ เสิร์ฟปลาแซลมอนนำจ้ะ ดู นี่จ้ะ วางให้ผักเย็น โอเคเนาะจ้ะ กินแบบแปลกจ้ะ มื้อนี้มาจ้ะ โอ้ย ช่างอร่อยซะเหลือเกินจ้ะ กำลังสิตกอีก นั่งจังก็ <laughs> มาจ้ะ อยู่นี่แล้วคน อุ้ย หนาวหนาว หนาวก็ต้องทนด้วยจ้ะ ปลาแซลมอนจ้ะ คือแบบว่า หิมะแล้วจ้ะ เนี่ย ก้อนหิมะแล้วจ้ะ ก็วางเพื่อมันเย็น เพื่อปลาเย็นจ้ะ <laughs> น้ำแก้คาวก็เย็นจ้ะพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้บ่าวคอยลงมาส่องเบิ่งข่อยบ่จ้ะ เอาแบบนี้ตามอัธยาศัยเนาะจ้ะ แบบว่าเย็นเลย เบิ่งจ้ะ เอามาห่อไว้ ห่อไว้ในนี้ก็ได้จ้ะ ห่อแก้วค่อยไว้ก่อน แบบว่าเฮาเย็นนะนะจ้ะ ดู โอ้ สวยงามอลังการ มาจ้ะ ข้างเฮือนข่อยเลยได้ยินว่ามันเว้าหยังเนาะน่ะเนาะ แจ่วก็แซ่บครับพี่น้อง เย็นเย็น ผักก็เย็น ต้องถ่ายวิดีโอให้โลกจำจ้ะ ถ้าถ่ายธรรมดาโลกจะไม่จำ โอ้ย แก้คาวนำ โอ้ย เย็นคัก <laughs> เย็น เย็นคักอีหลีจ้ะพี่น้องมึง ก็บ่มีหยังเหยียบดอก อันว่าพื้นหิมะตกแล้วก็ได้ เจ้าของก็เพิ่งมาย่างนี่ล่ะ แต่ลักกี้เนี่ยมันสิย่างบนแถวนี้บ่เป็นหยังดอก แซ่บคักจ้ะพี่น้อง ปลาแซลมอนจ้ะ โอ้ excuse me ได้บรรยากาศคักจ้ะ โอ้ย ช่างได้บรรยากาศอะไรเช่นนี้จ้ะ ไป รู้สึกจะหนาวแล้วนะ มือจะสั่นแล้วจ้ะพี่น้องเจ้าค่ะ แซ่บ เอา หนาวแล้วเด้อพี่น้อง หิมะเริ่มตกอีกแล้วจ้ะ โอเคเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ สำหรับการรับชมและติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ หนาวคักเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ อาชีพของยูทูบเบอร์ ถ่ายยังไงถึงให้โลกจำ ถ่ายธรรมดาโลกสิมีจำนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องเด้อค่ะ บ๊ายบาย